สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาดูกับดักหนู ทำกับดักหนู เป็น เป็นกระบอกใช้ท่อ พี วี ซี เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆลองดู ลองเทสดูว่า ใช้ได้ไหม เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ ดูใน YouTube มั่งอะไรมั่งก็ ทำเอาไว้ใช้ที่บ้าน ไว้ใช้บ้านนอก เวลากลับบ้านปีใหม่สงกรานต์อะไร นี่ก็ใช้เวลาทำอยู่หลายวัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำตลอด มีเวลาว่างก็ทำ ครับผม นี่เราก็ทำเสร็จแล้วลองเทสดู ใช้ท่อครอบไว้ หาท่อ พี ซี ยัดเข้าไว้ แล้วก็ ดึงกายดู
ถ้าคุณมีอำนาจมีชื่อเสียง
อันนี้เป็นลวดสลิงครับ
มีโอกาสคุณก็จะอยากเป็นคน
เราพับปลายแล้วก็
ต่ำมันจะอยากไปเรื่อยๆไม่มีจุดสิ้นสุด
ใช้ บัตรกีเอา
นี่คือธรรมชาติของตัณหา ตัณหาเนี่ยเหมือนกับว่าหลังคาวิเศษ
ใช้บัตรกี เชื่อมเอา
มันเหมือนห้องวิเศษผมยกตัวอย่างอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันเป็นห้องที่ เคยเล็กมาก่อน
เชื่อมทั้งหัวทั้งท้ายครับ
ในวัยเด็กเนี่ยห้องนี้คุณเล็กมาก
ใช้ครีม
มันเป็นแค่ห้องเก็บของเล็กๆคุณเอาของเล่นไปใส่ไม่กี่ชิ้นก็เต็ม
ลวดสลิงมันแข็ง
คุณคิดว่ามันจะเต็ม
เวลาเราดัดทีละทีมัน
แต่ห้องนี้มันจะขยายขึ้นมาเอง
มันแข็ง
เติบโตขึ้นมาเอง
ใช้ปากกาจับแล้วก็
และเราก็หาของเข้าไปใส่ เราก็คิดว่ามันจะเต็มแล้วมันขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
บัดกี
ให้คุณทำความเข้าใจว่าการแก้ไขปัญหาในทางโลกในทางโลก
ตอนแรกผมใช้
มันจะป้องกันความทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง
ใช้ลวดผูกมัน มันไม่อยู่
ไม่ได้หมายความว่าป้องกันไม่ได้เลย
ผมก็เลย ลองใช้
ป้องกันได้แต่ในระดับหนึ่งเท่านั้น
บัดกีดู แล้วก็ใช้ลวดพันอีกที
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ทั้งคนจนคนฐานะปานกลางและคนรวย
พันทับไปอีกที กันหลุด
ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆชีวิตเขาเนี่ยเราจะพบว่ามีความทุกข์คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าคนมีความยากจนเขาจะมีความทุกข์ เรื่องการดิ้นรนขวนขวายทำมาหากินทุกข์จากการเหน็ดเหนื่อย จากหน้าที่การงานทุกข์จากการไม่สบายกายพวกนี้มันจะเยอะกว่า แต่ว่าทุกข์ในมิติที่เป็นห่วงลูกนะครับ
ลวดสลิงนี่ก็ประมาณศูนย์จุดแปด
ความรักไม่สมหวัง ทุกข์เพราะว่ามีคนคนนู้นไม่ชอบพวกนี้มันจะคล้ายๆกัน
มันจะเล็กไปสักหน่อย ประมาณหนึ่งมิลกำลังพอดี
และเราถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆชีวิตเขาเนี่ย เราก็จะพบว่าทุกคน ต่างมีสิ่ง
ศูนย์จุดแปด นี่ก็อ่อนดี
เหมือนกันซึ่งตรงนี้ผมต้องเน้นย้ำมากๆครับ
เมื่อเชื่อมหัว
อาจจะไม่ต้องไป
หัวท้ายเสร็จแล้วเราก็
พูดในเรื่องของการภาวนามากนะผมต้องการให้ทุกคน
มาเข้ากับตะขอ
ตีโจทย์ตรงนี้ให้แตก เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณจะไม่เห็นคุณูปการของการภาวนาเลย
ตะขอดึง สำหรับดึงยาง
ทำไมเราต้องฝึกเจริญสติ
ก็ใช้ลวดเส้นเล็กพันอีกทีนึง
ทำไมเราจึงเอาแต่คิดบวกไม่ได้ เพราะว่าคิดบวกตลอดเวลาเนี่ยไม่มีจริง
พันสลิงติดกับตะขอ ไม่ให้มันหลุด
เพราะว่าการไม่วิตกกังวลในอนาคตเลย การไม่ห่วงหาในอดีตเลย
เพื่อความแน่นหนาด้วย
ไม่มีจริง ไม่มีจริงเพราะอะไรครับ เพราะความคิดมันผลิตออกมา ตลอดเวลา เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ ให้คุณมองทุกๆคนในโลกใบนี้ด้วยเชิงบวกตลอดเวลา
โดนกล้อง
ถ้าคุณทำแบบนั้นคุณจะพบว่าตัวเองทำไม่ได้
มือไปโดนกล้อง
คุณทำไม่ได้เพราะว่าบางครั้งคุณมองบางคนในเชิงบวก บางครั้งคุณมอง
กล้องผมจะตั้งถ่ายไว้
บางคนในเชิงลบ สิ่งนี้เป็นธรรมดา
ทำคนเดียวก็
เพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ
เป็นนี้ครับ
ว่าความคิดเรา
ใช้ตั้งกล้องเอา
ผลิต
มีมือไปโดนมั่งอะไรมั่ง
ทั้งความคิดที่เป็นกุศล และความคิดที่เป็นอกุศล เป็นปกติ มันจะผลิตสองอย่างนี้ออกมา สลับกันไปสลับกันมานะครับ ถ้าคนที่มีคุณภาพจิตที่ดี สมมติว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็พันพันไปจนไปจนถึง
เขาอาจจะ ความคิด
ที่เราปัดกีไว้
ในเชิงอกุศล
ให้มิดเลย
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตความคิด ในเชิงกุศล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ย ถือว่าเป็นความเป็นจิตที่พัฒนามาได้ดีแล้ว แต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะคิดแต่สิ่งที่มันเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลาจะไม่มีใครในโลกใบนี้ทำได้
ถ้าความสวยงามให้สวยงามก็ ใช้ท่อหดใส่เข้าไป
คิดแต่สิ่งที่เป็นกุศลตลอดเวลาทำไม่ได้
ท่อหดมันจะ
แต่ถ้าบางคนนะครับคุณภาพจิตไม่ดี
ช่วยไม่ให้ลวดทิ่มมือเราอีกที
อาจจะเป็นคนที่
ใช้ท่อหดก็ดี
คิดในสิ่งที่เป็น
แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาก็เลยไม่ได้ใส่
อกุศล อาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะคิดในสิ่งที่เป็นกุศลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่ามองโลกในเชิง
ลวดสลิงนี้ก็ซื้อมาจาก
ตลอดเวลา แบบนี้ชีวิตเขาก็จะมีความทุกข์
ไทยวัสดุ
นะครับ ซ้ำๆ
หาจนทั่วหมดก็ไม่มีก็เลย
เพราะฉะนั้นความความสุขของคนเนี่ยนะครับ
ลองเข้าไปดูในไทยวัสดุก็เจอ
ผมตัดปัจจัยมิติ ที่อยู่มิติที่สามที่เป็นในระดับจิตที่ลึกที่สุดนะครับ
มีหลายขนาดครับ
ผมเอาวันนี้วางไว้ก่อน
หนึ่งมิล
ตั้งไว้ก่อน
ศูนย์จุดแปดศูนย์จุดหก
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
ศูนย์จุดหก ก็จะเล็กไป อันนี้เป็นอีกหัวหนึ่ง นี่เสร็จแล้วครับ ผูกลวด ผูกติดกับตะขอเรียบร้อย เราจะมาวัดความยาวกันว่า หลังจากที่เราพับแล้วเนี่ย จะมีความยาวเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเซนกว่าๆหน่อย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ครับ พับแล้ว ยี่สิบสี่ก็ได้ แต่ถ้าเราตัดเผื่อไว้ เผื่อเราพับไว้ประมาณ สามสิบเซน ตัดเผื่อไว้ ตัดสลิงเผื่อไว้ พับหัวพับท้าย ก็เหลือประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เซน อันนี้ผมทำไว้สิบคัน สิบอัน เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับ ยังไม่เคยทำเลย <laughs> หัดทำ อันนี้ท่อ พี วี ซี สองนิ้ว แล้วก็ได้เจาะรู ตัดท่อ พี วี ซี ที่เอเก้าประมาณ เก้าเซน สิบเซน แล้วก็ใช้ไฟเบอร์ผ่า แล้วก็เจาะรู รูข้างหลัง รูข้างหลังยึดไม้ สี่รู แล้วรูสำหรับปลด ปลดกระเดื่องอีก สองรู เอาไว้ใส่เหยื่อรู รูตรง ตรงท้าย อันนี้เป็น อ่า เป็นกระเดื่องตัวดึง สำหรับเกี่ยวกับตะขอดึงยาง แล้วเราก็มาใส่ไม้ มาผูกไม้ติดกับท่อ นี่ลวดมันแข็งมันก็เลยต้องใช้ดัดเอาแล้วก็สวมเข้าไป ลวดมันแข็งเกิน เวลาเราผูกกับไม้มันผูกยาก ผูกในท่อ แล้วก็เลยต้องดัด ดัดแล้วค่อยยัดเข้าไปทีหลัง แต่นี่ทำยากหน่อย ดึงขึ้นมาแล้วก็ดึงลวดให้ ให้แน่นๆ แล้วก็ใช้ครีม ครีมตัดลวด หมุนๆ แล้วก็ดึง ดึงให้ ให้พอตึงๆมือแล้วก็หมุนเข้าไปให้มันแน่นหน่อย นี่ไม้สดมันก็เลย เดี๋ยวต้องมานั่นอีกทีนึง เพราะไม้เดี๋ยวไม้มันจะแห้งลงไปอีก มันก็จะนั่น ไม้ค่อนข้างจะอ่อน ไม่ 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 ไม่แก่เท่าไหร่ ไม้ยิ่งแก่ยิ่งดี แล้วก็พับหัวเนี่ยไม่ให้มันทิ่ม หัวลวด พับลงไป อันนี้ก็แน่นหนาแล้วครับ มัดเสร็จแล้วก็มัดไม้กับท่อเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ สลิงตัวเนี้ย อันนี้ผมใส่ผิด ความจริงเราต้อง ลอดปลายลวดเข้ามาในรูที่เราผ่าก่อน แต่ผมลืม เวลาผม ผมพับลวด ตัวนี้ไปแล้ว แล้วก็ หางมันเข้าไปไม่ได้มันติด ตอนเราจะพับเราก็วัดดูก่อนว่าประมาณสามเซนครึ่งหรือประมาณสามเซนประมาณนี้ วัดได้แล้วเราก็พับลวดขึ้นไป ลวดค่อนข้างจะแข็งหน่อย พับขึ้นไปแล้วเราก็เอาสลิงลงมา ลวดสลิงที่เราเกาะไว้ ก็หมุนลวดพัน พันกับ เสา พันสักรอบนึงแล้วก็ตัดปลาย ตัดออกแล้วก็ ใช้ครีม หมุนหมุนให้มัน ดูสวยงามหน่อย หมุนสักรอบหนึ่งแล้วก็ตัดทิ้ง ตัดปลายมันทิ้ง ลวดมันแข็งทำไม่ค่อยถนัด อันนี้จะใช้เส้นเล็กเกินก็ กลัวมันจะอ่อนเกินไป นี่ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง มิลลวด อีกเส้นหนึ่งแล้วก็พันอีกทางหนึ่ง พันสวนกันไป รอบเดียวเราก็ตัดปลายออกแล้วก็ พับให้มันสวย ให้มันไม่ ไม่ทิ่มมือ อันเนี้ยผมทำผิด ความจริงผมต้อง ร้อย ร้อยให้ผ่านรูที่เราผ่านะ นี่ผมก็เลยต้องยัดตัวนี้เข้าไปตัว ตัวดึงยางเนี่ย <laughs> มันก็เลยนั่น อันนี้ก็เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ อันต่อไปเราก็ ก็จะไม่ลืมแล้ว อันนี้ผมลืม มันก็เลยติด ติดลวดที่เราพันไว้ ดึงยากหน่อย นี่นะครับ เขาเรียกว่าผิดเป็นประสบการณ์ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ ไม่ผิดก็ไม่รู้ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลือ ที่ใส่เหยื่ออย่างเดียว ใส่เหยื่อแล้วก็แต่ง สลักข้างบน ตะขอข้างบน เอ่อ เสร็จแล้วเราก็ลองเทสดู เทสดูว่าลวดมันเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ถ้าเกิดว่ามันอ่อนเกินไปอะไรไปแล้วก็เพิ่มเพิ่มยางตัวนี้ได้ ผมไม่ได้ใช้ยางวงใช้ ยาง คล้ายๆเป็นยางสายหู หูกางเกงพวกนี้ เอาของที่มัน ที่เขาเหลือใช้ที่ทิ้งแล้ว เอามาใช้ แต่นี้ถ้าใช้ยางวงก็ต้อง ต่อเอาใหม่ ต้องผูกใหม่ต่อใหม่ แต่แค่นี้ก็แรงแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ ผมลืมบอกไปว่า เจาะตรงหัวตรงที่เรา ร้อยเชือกด้านบน ตรงเนี้ย ว่าทำยังไง ใช้สว่านเจาะลงไปก่อน ตรงปลาย ปลายไม้ แล้วก็เอาลวดมา ลวดประมาณ สิบสองมิล มาพับแล้วก็ มาบิดให้เป็น บ่วง แล้วก็ร้อยไปในรู ใช้ครีมบิดเอา แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน ถ้าชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เนี่ย แล้วร้อย ร้อยไปแล้วก็ร้อยกลับมา แล้วก็ใช้ครีม ร้อยไปนี้ไม้มันจะไม่แตกเลยครับ แล้วก็ใช้ครีมมัด เอ่อ ครีมบิดแล้วก็มัด มันจะมัดไม้แล้วก็ มันจะมีตออยู่แล้วก็พับ <coughs> พับหัวที่มันแหลมๆอะ พับเข้าไปในไม้เลย ใช้ครีมหนีบเข้าไป ครับผม ครับทำอย่างนี้ เราก็เสร็จแล้วเราก็ลองเทสดู ไม้มันยังอ่อนผมเลย ไม่ได้ร้อย ไม่ได้ร้อยไว้ เดี๋ยวไม้มันจะงุ้มลงมา ต้องรอให้มันแห้งก่อน ให้ไม้แห้งก่อน ถึงจะถอด เอ่อ ไม้มันสดก็ถอดยางออกก่อน แล้วก็ แห้งก่อนแล้วค่อยใส่ กระเดื่องที่ใส่เหยื่อก็พับ พับลวด ขดลวดแล้วก็ โผล่ขึ้นมาแล้วก็งอลงไป จะเห็นว่า ผมจะไม่มีรูสำหรับใส่สลิง ผมใช้ผ้าเอา ใช้ไฟเบอร์ผ้าเอา มันจะไม่เห็น ลวดมันจะมาอยู่ข้างนอก แล้วเราเทสดู แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเนี่ย เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม